เย้วีโหดมาก
Holla, holla, we going out, not this right. We certified. Alpha, alpha, we go ride or die. Into the galaxy, not a vibe. Down, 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 down. Tell me if you're down, down, down. Your body swerving left, right, left, right.
สองสามสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ใครไม่เคนมีเคนเจ้าด้วยนะจ๊ะ มามา มากลับมา reaction อีกแล้ว รอบนี้นะคะทุกคนเป็นการมา reaction สอง girl group จาก Gen ห้า นั่นเองนะคะทุกคนจาก generation ที่ ห้า เนาะนั่นก็คือ girl group วง BABYMONSTER และ ILLIT ค่ะ นั่นแหละไม่ได้ทำ reaction นานนะ ขอโทษที่ให้ทุกคนรอนานมากๆเลยล่ะ ขอโทษจริงๆนะคะเพิ่งย้ายห้องมานะคะทุกคนห้องใหม่ฉันนะคะ ฉันอยู่ห้องใหม่แล้วนะตอนนี้ วันนี้ก็มา reaction สองวงนี้จาก Gen ห้าเนาะก็เขาปล่อยเพลงมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าเพิ่งได้มีโอกาสได้ทำจริงๆนะคะ ซึ่ง part ของ BABYMONSTER ก่อนก็เป็นการเอาเพลงจากในอัลบั้มเนี่ยมาทำมิวสิกวิดีโอฉันรู้สึกว่าดีนะ ใน part ของการทำทำมิวสิกวิดีโอจากเพลงที่อยู่ในอัลบั้มก็หมายความว่าเขาก็คัดเลือกเพลงมาประมาณหนึ่งที่จะสามารถเอามาทำให้มันดูมีมิวสิกวิดีโอได้ ก็คือเพลง Psycho นั่นเองนะคะ จากอัลบั้ม We Go Up ก่อนหน้านี้เนาะก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่เห็นแฟนคลับเชียร์กันมากว่าเอออยากให้อยากให้เอามาทำ เอ็ม วี อยากให้มาทำ เอ็ม วี อะไรอย่างงี้เขาก็เออเอามาทำให้แล้วนะนะจ๊ะส่วนอีกวงหนึ่งคือ ILLIT นะคะ มาเป็นซิงเกิลอัลบั้มแรกของวงที่มีชื่อว่า Not Cute Anymore นั่นเองก็มัน mass มากใน part ของ Not Cute Anymore ฉันได้ยินตลอดว่า I'm not cute anymore ตึ๊ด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 ได้ยินมาแล้วนะคะ part นี้ขอพูดด้วยความสัตย์จริงว่าได้ยินตรงนี้มาแล้ว แต่ว่า part อื่นยังไม่ได้ยินก็คาดหวังว่าเพลง ILLIT จะถูกจริตฉันอีกนะ เพราะว่าทุกเพลงที่ปล่อยมาก่อนหน้านี้ถูกจริตฉันเลยไม่ไม่เป็นไตเติ้ลถ้าไตเติ้ลไม่ถูกจริตเพลงในอัลบั้มจะถูกจริตฉันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมารอดูว่าจะเป็นอย่างไร Let's go
Baby, mon
โอ้
Oh, you don't wanna ones in that
โอ้ โอ้
mood. 너는 너무 말이 많아. Ooh,
โอ้ชีมี groove ความ
네 수레가 요란 해
เป็นฮิปฮอปโอ้โอ้มี
Blue. Ooh.
โอ้
Yeah, yeah, yeah. 난 실화처럼 달려나가. Yeah, yeah, yeah. 독수리처럼 날아올라.
เย้วีโหดมาก
향해 달려가자 꿈. Everybody give me room.
โอ้
누가 뭐래도
โอ้ โอ้โหรามแรปสวยมาก
나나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 . You don't know about me. You don't know about me. 나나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 .
โอ้
Every rose has a thorn. 우린 모두 psycho. 누구나 똑같아.
โอ
너 나 나나 서로 다른 psycho.
้ โอ้มีความหล่อหนังแบบ horror นะ โอ้โหเมื่อกี้ มีความ The Substance First Chord โอ้ inner
처럼 돌고 도는 우린 사이코
มาแล้ว
Tic tac toe, playing games, I'ma kick that dough.
So serious ปลาคาร์ฟเหรอข้างหลังอะ อู
Everybody wanna be shoulda, woulda, coulda, didn't wanna be the lie.
้
Ooh, I wish you were home misunderstood.
อู
You ain't got a clue.
้ อู
Feeling like a villain, and everything I didn't can get it where you fit it, you're a psycho too.
้ เอ้ย
Na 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 na.
ชี
You don't know about me.
ชีแบ่งท่อนสวยกัน
You don't know about me. Na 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 na. Every rose has a thorn. 우린 모두 psycho.
โอ้เซราดอ อู
나 똑 같아 너나 나나 다른 psycho.
้
모두 다 삐져 다 너나 나나 조금 다른 psycho.
คือดนตรีมีความกึ่ง
Psycho.
กึ่งแปดบิตอยู่ประมาณนึงนะ
얼굴 뒤 I'm just a little psycho. Psycho, psycho. 세상처럼 돌고 도는 우린 psycho. Can you see?
โอ
강가에 비친
้ โอ้
두 개의 달은
เสียงเสีย
오늘이 우리 마지막 밤인 것처럼 미쳐가보자.
เอวีโหดมาก โอเค อือหือ มีความใช้ตัวเบสเป็นเสียงเสียงหลักของตัวเพลงเพลงนี้เลย อู้อู้เออ we are the psycho even dream this girl ever dream this girl ดียายวีกูอัพอะร้องไห้นะ ถ้า เอ็ม วี พวกชีจะดีขนาดนี้ยายวี go up ร้องไห้ เอ็ม วี ดีมาก พูดในเรื่องเพลงก่อนเพลงก็ยังมีความกลิ่นความเป็น BABYMONSTER อยู่ในในเรื่องของตัวเครื่องเบสอะไรสักอย่างอ่ะมันจะมันจะมีมันจะเป็นตัวตัว background music ที่รู้สึกว่า BABYMONSTER ใช้มาตลอด เลยไม่ได้ว้าวกับ part ของตัวดนตรีมากเท่าไหร่ แต่ว่าจะว้าวในในเรื่องของการใช้คำร้อง จะมีความเล่นคำหน้าเตะเกะหน้าหรือหรือจะเป็นใน word word เก่าๆ word word แรกๆ จะมีความยะยะยะเตะเกะเตะเตะจะร้องแบบนี้บ่อยมาก ฉันรู้สึกว่าเออแบบดีไซน์การร้องดีในในตัวของ part ดนตรีที่ที่ดูเป็นเป็นเบสคลอไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่างานงานดีไซน์ดีไซน์การร้องอ่ะทำออกมาได้ดี แล้วก็รู้สึกว่าทำให้เพลงนี้มันดูมีอะไรมากขึ้นดูไม่ไม่ไม่ซ้ำจากที่แบบวงเคยทำท่อนฮุกก็ดีเตะเตะนะ ถ้าได้ติดนะแล้วก็มีซัสไซโคตึ๊ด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 ไซจำได้หมดเลย เป็นฉันรู้สึกว่าไม่ได้ฟังง่ายจนจนจนเดาทางเขาได้ แต่ว่าคือก็ก็ดูแบบฟังง่ายแล้วก็รู้สึกว่าเออดูมีอะไรในตัวของ part ดูแบบแตกต่างใน part ของตัว part ดนตรีด้วยของของเพลงนี้เนาะก็ท่อน pre-hook ดี pre-hook คือคือชัดเลยว่าเป็นสไตล์ วาย จี ฉันรู้สึกว่าตอน pre-hook เนี่ยคือทำออกมาแล้วก็รู้สึกว่านี่แหละ วาย จี ของฉันอะไรอย่างนี้เออใช่ แต่ที่ฉันไม่ชมไม่ได้เนี่ยคือ bridge นะแคนนี่เนี่ยเปิดมาอยู่ในอยู่ในจุดที่น้องสามารถไปร้อง bridge ได้แล้วเปิดมาคือว้าวเลยอะ bridge นางคือ Can you see คือโหคือแล้วแล้วแล้วกล้อง pan มาเป็นหน้านางที่แบบร้อง bridge คือแบบ oh my god คือคือเก่งมากเป็นเป็นคนหนึ่งที่แบบทำได้หลาย ๆ อย่างจริง ๆ ในในใน position ของวงอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เป็น hook ที่แบบไม่ได้ไม่ได้ขึ้นสูงแต่ใช้โทนเสียงต่ำที่ทำให้รู้สึกว่าเพลงนี้มันดูแบบมีความไซโคประมาณหนึ่งอารมณ์สวิงประมาณหนึ่งเออใช่ แต่ที่ชอบมากเลยนะ คือ เอ็ม วี ดีมากอืมฉันพูดตรงๆว่า BABYMONSTER เนี่ยเป็นตัวที่เข้ามาฉีก ฉีกกรอบเดิมๆของ วาย จี ทิ้งทั้งหมด ฉันฉันไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร ไม่รู้ว่าเปลี่ยนทีมทำ เอ็ม วี ไหม แต่ว่าก็ดีใจที่แบบเปิดใจให้ให้ได้เห็น direction อะไรแบบนี้ใน วาย จี บ้าง การแบบใช้แดนเซอร์งาน art ที่แบบเยอะมาก คือจริงๆ วาย จี อ่ะจะเน้นจะเน้นเรื่องงานงาน architect งานแบบภาพจำเป็นเซตเซตเซตอะไรอย่างนี้มากกว่านะ ถ้าถ้าเราย้อนกลับไปดูอะไรเงี้ยจะเป็นเป็นเซตแต่ละคน แต่นี้จะมีความคนนี้เข้ามาอยู่ในเซตเดียวกัน มีความใช้งาน art มีความใช้แดนเซอร์ใช้โทนสี ใช้สิ่งที่สื่อถึงความเป็น art direction ในตัวของมิวสิกวิดีโอมากขึ้น ความเป็นญี่ปุ่นมีความเป็นม่าน อันนั้นที่นึกถึง Kill Bill อะไรอย่างนี้ เหมือนตอนตอนเพลงเพลงนู้น ความที่แบบแดนเซอร์ใส่หน้ากากกัน มีปลาคาร์ฟอยู่ข้างหลัง มีตัวมีมีโครงกระดูกในห้องห้องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ดีมาก แล้วก็มีความกึ่งความความล้อวัฒนธรรมญี่ปุ่น มีความเป็น Japanese culture อยู่ แล้วก็ล้อกับวัฒนธรรมของความเป็น horror ของฝรั่งอยู่ประมาณหนึ่งนะ ฉันฉันก็เห็นอยู่ ชอบมาก งานตัว เอ็ม วี เพลงนี้มันใช้ location ได้คุ้ม แล้วก็รู้สึกว่ามันหลากหลายมากๆจริงๆ ในตัวเพลง ดีเพลงเพลงดีเลย แล้วก็งาน เอ็ม วี ทำออกมาได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ชอบนะ ชอบมากๆ ชอบงาน เอ็ม วี แบบนี้มาก แล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่ BABYMONSTER ก็เป็นอีกวงนึงที่แบบทำให้ วาย จี ได้เปิดรับอะไรต่างๆ มากขึ้นในในเรื่องของงาน มิวสิกวิดีโอเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อของ part ของ performance video กันว่า choreograph จะจึ้งใจไหม choreograph ของ วาย จี อาจจะมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่แบบมันไม่เหมือนค่ายอื่นนะ เดี๋ยวเราดูว่าเพลงนี้จะแตกต่างจากเดิมไหมไปค่ะ let's go
Baby mon
อ๋อโอเค เอามาจาก เอ็ม วี ด้วยเลย
You don't want no problems in that mood.
นี่ ฮิปฮอปกรุ๊ปไปเลย
너는 너무 말이 많아. Ooh, 빈수레가 열하나일 뿐.
ไซโยนาระใช่ปะ
Ooh, Hashtag who Hashtag Yeah yeah yeah. 난 싫어 싫어 달려 나가 yeah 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 독수리처럼 날아올라 알 수 없는
โอ้ชีมีแบ่งโซนนะ
달려가자 꿈 Everybody give me room 누가 뭐래도 I'ma do.
Inner เชีย
You don't know about me. You don't know about me. Na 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 na. Every rose has a thorn. 우린 모두 psycho. 누구나 똑같아. 너나 나나 서로 다른 psycho. 모두 다 비정상. 너나 나나 조금 다른
โอ้
Psycho, psycho, psycho. 웃는 얼굴 뒤엔 just a little psycho. Psycho, psycho. 세상처럼 돌고 도는 우린 psycho. Tic tac toe, playing games, I'ma kick that dough. Seven L
โอ้ชีไม่มีแดนเซอร์เลยเหรอ
Ooh, I wish you were home misunderstood. You ain't got a clue. Mm. Feeling like a village and everything I put in, can I get it where you fit it? You're a psycho too. Na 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 na. You don't know about me. You don't know about me. Na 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 na. Every rose has a thorn.
มีเสียงฮิตฮิตฮิตที่แบบมีความเป็น horror แบบหนังเวลามัน build scene แบบผีจะหลอกอะ
너나 나나 서로 다른 psycho. 모두 다 비정상. 너나 나나 조금 다른 psycho. Psycho, psycho. 웃는 얼굴 뒤엔 just a little psycho. Psycho, psycho.
ดูดิ
처럼 돌고 도는 우린 psycho. Can you see 강가의 vision 두 개 다른 너와 나. 오늘이 우리 마지막 밤인 것처럼 미쳐가보자.
เนาะ เห็นปะล่ะดีเป็น ear candy ตลอดเลยเออ แล้วก็เข้าล็อกเลย
Everybody, you're not just anybody. Shout out and tell somebody we are the psycho. This is for everybody. You're not just anybody. Shout out and tell somebody we are the psycho.
โอ้ชีไม่ใช่ได้ เอ็ม วี นะซีนนี้เนี่ย ฮยอนอะ โอเค ก็เป็นไปตามที่คิดว่า choreograph จะออกมาประมาณนี้นะคะทุกคนก็ที่ฉันบอกว่าแบบ วาย จี จะมีเอกลักษณ์ของ choreograph อยู่ก็คือว่าจะไม่ค่อยเน้น element การเต้นเยอะๆ ไม่ไม่ไม่เน้นท่าที่เข้าใจยากหรือว่า groove ที่เข้าใจยากจะเน้นความง่าย เน้นความคล่องตัวเดินเดินเข้าเข้าออกออกเต้นเต้นแบ่ง part สองคนสามคน ยืนหน้ายืนหลังเป็น pattern ที่แบบเราเราเห็น เห็นได้ง่ายแต่ก็ไม่ได้เห็น แบบหลาย ๆ วงในยุคนี้ที่เขาจะใช้กันอะไรเงี้ยก็จะมีความของ วาย จี นี่แหละที่จะเน้น performance เน้นการ entertain มากกว่า ก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเออก็เป็น direction ของเขาที่แบบชัดมาก ๆ เหมือนกัน โอเค มาไปกันที่ต่อไปกับ ILLIT กับ Not Cute Anymore นะคะ มัน mass ซะเหลือเกิน คนเล่นกันทั้งประเทศ แต่รู้ไหมว่าคนร้องคือ ILLIT เนี่ย เดี๋ยวไป reaction เพลง Not Cute Anymore ของ ILLIT กันครับไปค่ะ let's go Being cute doesn't ชอบขึ้นช้าๆเนาะเทคคิวนี่ความน่ารักได้ตายจากฉันไปแล้ว หรอ หูจิ้วจิ้วจิ้วอ่ะ เออเชียร์ทิ้งเลย
용 감한 내 기분 No caring, no and
อะไรน่ารักเชียร์ทิ้งหมด
Alright, we never die.
เออ เป็นสาวร็อก
린다 린다 자장가 한정 판 콩국 수 아차보다 고소해
นี่ความกวนๆอยู่นะ ตักได้รองเท้า
Untouchable on this That it's delicious. I got sweet on my body. 넌 나의 동화책. I'm not cute anymore.
โอ้เข้าฮุกเร็วมาก
Uh-uh. I'm not cute anymore. Uh-uh. And no more. 강아지보다 난 내 순한 해파리가 좋아. Uh-uh. Cause I'm not cute anymore.
โอเค อาจจะยังไม่ชอบฮุกนะ อุ้ย มีความล้อแบบ
오 분 컷 완벽 한
การ์ตูนญี่ปุ่นมากๆ
My makeup tutorial. When I get super stressed 공 포 영화 좀 볼까.
โอ้
근데 난 몰랐어.
นี่เอง
Oh, I don't like cherry coke. 넌 외계인이 아냐 깡 털 털한 편 인 거 야.
โอ้ จริงด้วย โคตรล้อความเป็น
I got sweet on my body.
Japan culture โอ้ดูดิ
널 나의 동화책. I'm not cute anymore. Uh-uh. I'm not cute anymore. Uh-uh. 안돼 no more. 강아지보다 난 느슨한 해파리가 좋아. Uh-uh. Cause I'm not cute anymore.
เออโอ้ชอบความจิ้ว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 นี่นะ ชอบนะ ชิกวนอ่ะ อุ้ยชอบอะไรอย่างนี้นะ นี่ กลับมาสู่ความ cute ของตัวเอง เพลงสั้นมาก คือมันเรียกเพลง title ได้จริงๆหรอ มันเราจะเพลงสั้นกันอย่างนี้อีกนานแค่ไหนอะโอเค ก็จบแล้วการ reaction ILLIT นะคะ ก็พูดตรงๆว่าอาจจะไม่ใช่ type ฉันเท่าไหร่แหละ เพลงนี้น่ะ เพราะว่าเพราะว่ามันมีความเรื่อยๆ มีความ คือถ้าเทียบกับเพลงก่อนก่อนหน้านี้มันมันคงจะเป็นคนละ vibe ที่เราชอบ แต่มีกลิ่นมีมี detail ต่างๆ ที่มีความเป็น ILLIT มากๆ ความดนตรีแบบ ฉันรู้สึกว่าเขาไม่เคยตันกับกับงานกับงานมิวสิกวิดีโอเลย แล้วก็ยังมีความเป็น ILLIT ได้ความกวนๆความความเป็นสีเรืองแสง เป็นความ glitter ใดๆเนี่ย ฉันรู้สึกว่ามันเป็น ILLIT มากๆ จริง ๆ แล้วก็มันก็ล้อกับความเป็น Japan culture ด้วยในหลาย ๆ part อะไรเงี้ยความเป็นดิสโก้อะไรเงี้ยมันมันเป็นเราเห็นเห็นบ่อยๆในหนังญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้นะ ฉันรู้สึกว่ามีแมวมีอะไรต่างๆ มีความเป็นคนตัวใหญ่ แต่ว่าเรื่องของตัวเพลงก็นั่นแหละอาจจะไม่ใช่ type ฉัน มันมันไม่ค่อยมีอะไรเลยอะไม่รู้สิ ไม่ไม่ อาจจะไม่ซื้ออาจจะอาจจะไม่ซื้อเพลงนี้ เพราะว่ามันก็ไวรัลจริง แต่ว่า hook มัน I'm not cute anymore ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด I'm not cute anymore ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนาดาเตเรกานานาเตเรตุเรติติเรติเรติเรติตุเรตุเรตุเรติ I'm not cute anymore แล้วเพลงสั้นมากก็เลยรู้สึกว่าเออไม่สามารถย่อยอะไรได้จากเพลงนี้ แล้วก็ที่ชอบฉันน่าจะชอบ เอ็ม วี แหละ หมายถึงว่า เอ็ม วี ก็ทำออกมาได้ดีในใน setting location outdoor ต่างๆของเขา แล้วก็มีความแบบล้อจริง ๆ ตอนท้ายๆ ฉันฉันรู้สึกความกาวมันน้อยลง ตอนแรกๆมันจะบิวบิวว่าตลกแน่ เอ็ม วี นี้ดูมีความแบบกวนส้นประมาณหนึ่ง มีความกวนๆประมาณหนึ่งแต่ว่าเออพอพอไปช่วงกลางๆ เอ็ม วี หรือเป็นเพราะกูเจอ hook เข้าไปกูเลยอึ้งวะรู้สึกว่าช่วงท้ายๆ เอ็ม วี ไม่ไม่ไม่ได้บิวไม่ได้บิวไปกับตัวฉัน แล้วยิ่งเพลงมาเป็น vibe นี้อีกเออก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้บิวเท่าไหร่อืมมีตอนท้ายที่น้องขี่สกูตเตอร์นี่แหละ ไม่ไม่ไม่แบลหรอสรุปก็แบลอยู่ดีนะคะ ประมาณนี้คือพอไม่ไม่ type ก็ไม่รู้ว่าจะจะวิเคราะห์อะไร เดี๋ยวไปดู performance ดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไร Let's go.
용감한 내 goodbye No caring, no and mirror A rock we never die
ความอะไรอย่างเงี้ยจะกวนๆหน่อย
린 다 린다 자장가 한정판 콩국수 아차보다 고소해 I'm too sure for
ชอบนะ
다 it's not delicious I got sweat on my body 너 나의 동화책 I'm not cute anymore. Uh-uh. I'm Not cute anymore. Uh-uh. No more. 강아지보다 난 느슨한
ท่าก็ง่ายด้วย
다리가 좋아. Uh-uh. Cause I'm not cute anymore.
มันมันมีความ catchy แหละหมายถึงว่า
오 분 컷 완 벽 한 my makeup tutorial.
mass mass เลย
When I get super stressed 공포 영화 좀 볼까.
choreograph กันทีมาก
근데 넌 멀었어. Oh, I don't like cherry coke. 넌 외계인이 아냐 그냥 털털한 편인 거야. I got sweet on my body.
ดูดิ
너의 동화책.
เออ
I'm not cute anymore. Uh-uh.
ชีจะมีหน้าความแบบนี่ยิ้ม
I'm not cute anymore.
choreograph เก็บเก็บหน้าด้วยนะนี่จะ cool
안 돼, no more. 강아지보다 난 느슨한 해 다리가 좋아.
ไม่ใช่แค่ท่าที่ ท่าง่าย แต่การบิวหน้าให้ตามกับเนื้อ เพลงนี่แหละยาก
Cause I'm not cute anymore.
ต้องหุบตอนไหนต้องน่ารักตอนไหนเนี่ย แต่ทำเก่งนะทำ choreograph เก่ง move น้อยแต่รู้สึกว่า ดูน่าติดตามตลอด เออโอเค อ่ะ จบไปแล้ว choreograph ทำให้รู้สึกว่า เออ ดูมีอะไรมากขึ้นนะ ไม่คิดว่าการจะออกแบบ choreograph เพลงนี้ ออกมาได้แบบนี้หมายถึงว่าเพลงเป็นแบบนี้แล้ว choreograph จะออกมาได้แบบ ดึงดูดให้ให้ให้อยากดูอะไรอย่างเงี้ยเออได้ ก็โอเคขึ้นในใน part choreograph มีหลาย ๆ part ที่ง่าย catchy แต่ก็ดูดูตั้งใจใส่ detail หน้าลงไปให้ดูแบบ ไม่ได้จะหน้าบึ้งไม่ได้จะยิ้ม I'm not cute แล้วก็หุบหน้าอะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกว่าเขาใส่ detail แล้วไม่ใช่แค่ part นี้หลาย ๆ part แล้วก็จะเห็นอยู่ดีก็หุบหน้าพร้อมกัน อยู่ดีก็ยิ้มพร้อมกันอะไรอย่างนี้อยู่เออดูมี detail ดีในตัวของ choreograph นะคะทุกคน ก็ประมาณนี้กับการ reaction เนาะใครที่เป็นแฟนคลับของทั้งสองวงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ว่าคิดกับการ reaction ครั้งนี้บ้างนะคะทุกคนก็ขอโทษที่ทำให้รอนานนะคะ แต่ว่ามาทำให้แล้วก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเราด้วยเจอกันใหม่ไม่ได้ reaction นานพูดผิดเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ Psycho, I'm not cute anymore. I'm not cute anymore.
누구나 똑같아. 너나 나나 서로 다른 사이코 모두.